นี่ก็ <laughs> นี่ก็เป็นการขึ้นคาราเดือนอ่าขั้นทำอิฐเทือทำอิฐของมันนะ <laughs> ลองมันหนีบเด้อ
ยังวะ
ดูก็แบบย่านเนี่ยนะรู้สึกยังไงแบบวิววิวมันบอก ขึ้นขั้นไดเดือนครั้งแรกนะขั้นไดเดือนเออขั้นไดเดือน
ผมแบก
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกกือคือตอนนี้ผมก็ยังอยู่ประเทศเวียงจันทน์นะ คือวันนี้ผมพาอ่าทีมงานลูกเขยใส่มองแบบ มาลิ่น เวียงจันทน์เซ็นเตอร์มาเลาะเดินห้างนะตามภาษาคนมีเงินเพราะว่าพวกเขาแบบ ไม่เคยมาห้างจากเถื่อไงไม่เหมือนแบกือนะแบกืออยู่แบบอยู่ในเมืองปกติผมก็อยู่ดูไบนะอันนี้ผมแบบลองมาใช้ชีวิตอยู่ประเทศลาวเบิงเฮ้ยคุณแบบเคยมาห้างจากเถื่อ
เทื่อเดียวครับ
อันเถื่อเดียวเถื่อนี้ใช่ไหมเถื่อทำอิฐ
ใช่ครับ
ปกติเขาก็เลาะแต่แบบอยู่ ทุ่งนาแบบใส่เบ็ดใส่มองบัดนี้ผมก็จะพาเขามาเดินห้างนะท่านผู้ชม เออ ไป มีแต่คนแบบไม่เคยนะอันนี้แห้งแล้วใหญ่นะ
มันนอกเลยเฮาสูตรกับบันนอกเบิดเลยเบิดตนเบิดโตมาแบบมันนอก
ปกติก็อยู่แต่ฮ้านกะหรี่นะคนนี้
อยู่
วันนี้ก็ฮะ
อยู่น้ำกันเลย
วันนี้ผมก็อาจจะมา เลาะเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะพาเขาเลาะเวียงจันทน์เอ้ามึงจะพาเขาเข้าไปทำไมวะ
เขาทางได้
มาท่านผู้ชมมาเบิ่งสีหน้าของแต่ละคนนะว่า เห็นแบบ ในเมืองแล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เข้ามาในห้างแล้วนะท่านผู้ชมดูว่าจะมีคนรู้จักไหม น่าจะไม่รู้จักนะเพราะว่าโสภณาไม่ได้ใส่ผ้าปิดปากมาแต่ก็ใส่เสื้ออยากเป็นลูกเขยนะ <laughs> คุณน่าจะจื่อได้ นี่ก็แบบแต่งตัวแบบชิวๆนะมีแต่แบบคือน่าแต่งตัวหล่อกว่าหมดในนี้คือผมไม่แต่งผมก็หล่ออยู่แล้วนะ คือแบบก็เข้ามาห้างแล้วนะ เออดูแต่ละคนอืมอ๋อไปไปไปซองเบิงเขากิน <laughs> ไปซองเบิงเขากินชาบูนะ
กินชาบูเอาไหม
ฮะ
กินชาบู กินชาบูไหม
ไอชาบูคุณมีเงินไหมคุณบ้านนอกกินชาบูซาแบอะไร อย่างเราต้องกินตำมะฮุงมีเทิงคนแซ่บ มากินชาบูซาเบอร์อะไร อ่า Gx ทู เขาคีบไม่เป็นคีบไม่ถูกไม่เป็นอยากกินรู้ชาบูแต่คีบบ่เป็นมัน
กินชาบูเหรอ กินชาบู
มันคีบบ่เป็นยังไง นี่ก็นี่ก็เป็นการขึ้นคาราเดือนอ่าขั้นทำอิฐเทือทำอิฐของมันนะ <laughs> ลองมันหนีบเด้อ
ยังวะ
ดูก็แบบย่านเนี่ยนะรู้สึกยังไงแบบวิววิวมันบอก ขึ้นขั้นไดเดือนครั้งแรกนะขั้นไดเดือนเออขั้นไดเดือนครั้งแรก เออปกติก็แบบมีแต่ปีนกกไม้อันนี้ก็สูงเนี่ยนะ วิววิวหน่อยหน่อยหนึ่ง ดูที่เจมยูโน่ผม มันนอกเกินผมไปเลาะหาสลิป
อุ้ยยาน
กำลังจะไปกินข้าวนะท่านผู้ชมไปหานข้าวตอนนี้ผมก็เห็นแบบ <laughs> สุดสุดเตียงนะท่านผู้ชมผมก็อยากซื้อนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองก่อนนะถ้าเตียงมันดังนี่ผมก็จะไม่ซื้อ เออบ่ดังนะบ่ดังได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ก็ก็ไม่ดังนะเดี๋ยวผมจะซื้อเอาตัวนี้เลย ไปเบิ่งหนังมา
ไม่หันโทษทัดตบมือว่าเอ๊ะ
โอ้ยผมว่าไปไปกินข้าวดีกว่านะเสียเวลา ตอนนี้ <laughs> ก็เป็นก็เป็นการแบบอ่า จะกินข้าวนะต้องล้างมือก่อนแบบอยู่อยู่ในห้างอยู่ในเมืองไง คือปกตินี้แบบไปลิ้นขี้ดอกขี้ดินมาก็กินเลย อันนี้ก็ล้างมือก่อนนะก่อนจะเข้าไป
นี่เป็นดูดีขนาดนั้นเขามา
ต้องต้องใช้บัตรนะอยู่บนนี้
เอาไปถ่ายตอนกูจายนะบ่
ก็งงมั้ง ถ่ายทำไมไม่เห็นเงินนะ ตอนนี้ก็
เกมจะไปไกลได้ไม่ได้
ซื้อบัตรนะแลกบัตรออกไป
ใต้ศอก
นี่
ก็
เอา จะซื้อเป็นไหมซื้อเป็นไหม
เอาให้บักเกม
เอาเอาบัตรเอาไปแหย่ให้เขา
แง่ไป
เออ
แง่แต่ละอาหารอาหารอะไรที่เราอยากกิน
เงี้ยเส้น
เขาก็สิเขาก็สิไปติ๊ก
อันนี้เส้นนะ
ตอนนี้ก็มาซื้อ ยำยำพม่านะ
ยำจีน
โอ้ยำจีน
อ่า
<laughs> ยำจีนนะท่านผู้ชมดู มันมีสาหลอกสาลายอะไรหลายเติบนะอ่ารวมไหม
ด้วยเอาเอายำ
เอาเอาหมอดิล่ะมึงเอาหมอมึงว่ามึงจะเอาอะไร
อ๋อคีบเอาอ่ะ
แม่น
เดี๋ยวผมเคยกิน เอาเนาะ
ตอนนี้ก็จะผสมยำจีน สาลายใส่ถั่วดินน้ำด้วยแซ่บโซ
เอาทำอะไรเอาทำอะไรก็ได้วะ
เขาก็ติดเป็นขีดแล้วมึงเอาหลายมึงก็เสียเงินหลาย
อ๋อ
เข้าใจ
อันนั้นแม่นหยัง
ยำจีนพวกเส้นแก้วแล้วก็พวกมีพักอันนี้น้ำกระแซ่บ
คอยได้ระวังบาด
ก็จะ
เส้นแก้ว
ทุยโคตรแก้ว ตอนนี้ก็ ตักยำจีนนะ อืม
ยังไง
นี่นะโซพักนี่ข้าวทองนี่
อันนี้สลัดไง
ยัง
เต้าหู้
ผมขอซีมอันในทั่วดินก่อน <laughs> อันนี้ผมซีมนะในทั่วดินนี่
ยังไง
ไข่วันนี้
ใครวะเนี่ย
ไข่ไข่
ไข่เค็ม นี่ใส่ชีสพวกนี้นะผมจังเสียบ
เป็นยัง
เออ
ยังไง
บอบอนี่นะนี่อืมแล้วก็มันคือดินน้ำจักจิบแล้วก็ผักกระทองขาดไปได้ จากลายเงินมึงพอไหมในบัตร
พ่อก็ไปเติมใหม่ด้วย ด้วยตัว
ตุ้ย พอก่อน เอายำเลยยำเลย
ยังอีก เฮ็ดอูนูเด้
โอ้ ดูพนักงานก็หัวขวัญนะว่ามันปรุงอะไรของมันนะ ตอนนี้ก็คีบมั่วนะเพราะว่าแบบไม่เคยกินก็คีบใส่มั่ว อีหยังมีข้างหน้าก็คีบไปเลย
ฮะ ยังไง เอาก็แล้วมาเอาเลยนะ
เอาบุเพชรปันไหนเด้อสาว
โดยเอาธรรมดาเด้อ
เอาสัมพูดีแบบกินหล่อๆนะ
กินเอาเลย
คนละอันเลย ตอนนี้ก็ยำจีน
ได้แล้ว
มาทำไมได้อะไร เดี๋ยวผมไปกิน ตอนนี้ก็กำลังสั่งนะ สั่งเป็นกิโล
น้ำจี
ถืออยู่เท่าใดก็
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่พันนะท่านผู้ชมหม้อหนึ่งห้าสิบสี่พัน เดี๋ยวผมจะย่างไปหา Gx ทู ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าให้โสภณาเอายำจีนนี้ไปห้าสิบสี่พัน ตอนนี้ผมก็ทำการ สั่งข้าวขาหมูมานะท่านผู้ชมนี่เห็นไหม มีแต่คนแบบไม่เคยแบบมากินอยู่ห้างนะ เดี๋ยว Gx ทู กินอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายทุกคนเบิ่ง คุณกินเป็นอะไรเนี่ย
ไมโซ
ของไอโซ
เนี่ย
โซกินกุ้งไม่ได้เราต้องกินกุ้งของมันเบิดก่อนอืม อืม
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 คุณไปลักกินกุ้งของไอโซทำไม
เดี๋ยวถ้ากินอ่ายำจีนนะท่านผู้ชม ตอนนี้ยำจีนก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมดู
กินนี่ก็ได้
เดี๋ยวผมจะลองซิมให้ทุกคนเบิ่งก่อนนะ
ไปไม่เอา ยังตัวมุยวะ
ยำจีนยำจีนนะไหมยองไหม ดู อืม อืม มา เอามา
เอาไหม นี่นะวะ
โคตรแซ่บนะ ตอนนี้ก็พากันหยองยำจีนไปสามชั่วโมงก็ยังไม่เบิดนะเพราะว่าแบบไม่เคยกิน ตำมะคุงเบิดแล้ว แบบคนบ้านนอกไงไม่เคยกินยำจีนตอนนี้ Gx ทู ก็นั่งอยู่ผู้เดียวนะ แต่พวกผมก็มากินอยู่แบบนี้ เออ กูด กูดกูนี่เอิญมึงนี่กูด
ฮะ
เออ ตอนนี้ก็
มันคือ
ฟาดเบิดไปหลายโคกเติบนะท่านผู้ชม
นี่คืออีหยัง
มันคืออ่า ครับผม
ฮะ
ครับผม
ฮะ
ผักบุ้ง
โอ้แม่
ตอนนี้ผมก็
อันนี้เดี๋ยว
สั่งกะแลมมากินแบบไฮโซนะท่านผู้ชม อันนี้มันเป็นแบบ สั่งตรงมาจากดูไบนะมันเป็นกะแลมที่สั่งตรงมาจากดูไบดูเห็นไหมอยู่ที่ลาวไม่มีขายนะเนี่ย อะไร เอาเอาเอา ยังสิเอาอยู่วะเนี่ย
เป็นปันยังแค่กระรุกเหรอ
นะ อืม
เออแม่นว่าปันยังกระรุก
ยังก็พาอ่าเสียกูดนะมาเลาะแบบ นี่เห็นไหมหลุยเพราะว่าเขาใส่ก็หลุยนะกุซี่พวกกุศอกุซี่ยังไงแบบ เนี่ยเห็นไหม
ของแท้ของแท้
นี่ก็ของแท้นะท่านผู้ชมซื้อไปก็ประมาณสี่ห้าแสนกว่าบาท รวยเกินนี่ก็มา
บิ๊กบิ๊กซื้อให้นะ
มาดู มาดูอันนี้ผมเอาเอาเศษเงินให้เขาซื้อซื่อๆนะเอาไม้สลิปแบบจะดอกจะดาบอะไร
เอานี่
แทกคอกันนะคาสิสื่อ
พอดีแบบทำใหญ่นี่
เฮ้ยคุณบอกหำไม่ได้นะคุณแบบ
เยอะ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 
มวยยังไม่ทันแก่คุณจะบอกหำมันไม่ได้นะอยู่นี่ เดี๋ยวเอามายังหอดพี่
เอาเจียมเหรอ
ตอนนี้ก็หลงทางกันนะท่านผู้ชมหลงทางกับเจมยูโน
อ่ะ
เจมยูโนน่าจะหลงทางนะเพราะมันเป็นแบบเขาไม่เคยมาห้างไงน่าจะหลงทางกันบอกแล้วให้จับมือกันกับบ่จับ โอ้ยตายอะเนาะ พ่อแม่ซูซี่หายกูแล้วบัดนี้ <laughs> ตอนนี้ <laughs> ก็ซื้อกระเป๋าใหม่นะ อยู่กลางห้างก็แบบมาลองกระเป๋าผู้ยันเขาไม่รู้ว่าซื้อกระเป๋าใหม่นะแบบแก่โซ่โอ้กระเป๋าใหม่ อู้กระเป๋าใหม่ <laughs> กระเป๋าใหม่เด้อนี่เด้อ
กระเป๋าไหม
ซื้อกระเป๋าใหม่ <laughs> เออมาเบิ่งเด้อซื้อกระเป๋าใหม่นี่คนซื้อกระเป๋าใหม่นี่อู้อู้กระเป๋าใหม่ อู้
อย่าบ้าเลยไง
เลี่ยงเลี่ยงมือแรงอ่ะมือแรงพวกผมจะทำการแบบฆ่างัวนะแล้วก็เบียร์ประมาณเจ็ดแปดสิบลังเพราะว่าอ่าล่างกระเป๋าใหม่ไง
ละ
ดูเห็นไหมดูเท่นะ อู้กระเป๋าใหม่ อู้กระเป๋าใหม่ อู้กระเป๋าใหม่พอแหละ ฟังเสียงนะฟังเสียงเด้อ โอ้ยไว้สิตดบอกเราของกิน เด็ก <laughs> ตดออกแห้งอะไร อ่ะตอนนี้ก็ดูโสภณาซื้อกระเป๋าใหม่นะแบบดูเท่เลยนะ อู้กระเป๋าใหม่ อู้ โอ้โสภณาซื้อกระเป๋าใหม่
อายก็ได้
อู้
เฮ้ยสั่นสั่นได้นี่
อู้ ดูหล่อเลยนะซื้อกระเป๋าใหม่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง อู้ไปเองอีกเห็นไหมมันสั่งการด้วยเสียงกระเป๋าใหม่
ไปนะ
มันนอกเกินนะทีมนี้ ตอนนี้การเลาะห้างของพวกผมก็เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเออก็ไม่มีอะไรแบบ พาเขามาห้างไง ก็กระเป๋าไม้วู้
วันนี้มันไม่มา
ตอนนี้ก็ออกมาท่าอยู่นอกแล้วนะหลงกันกับทีเจมยูโนเจมยูโนก็ไม่เห็นว่าเขาอยู่ใส่ เออ ก็ยังไม่เห็นเจมยูโนนะก็ก็ต้องได้นั่งท่าก่อนเพราะว่าหลงทางกันไงบอกแล้วว่าให้จับมือก็ไม่จับ จับมือกันอย่างกับบ่จับเนาะเจมยูโนพ่อแม่มึงให้กูขักบัดนี้ เฮ้ยปกติมันก็หลงอยู่บอลไปงานบอกงานบัตรนั่นนี่ฮะนะ
ลอง
หลงเจมยูโนเอ้ยบ่น่าเลยกำลังกินข้าวนำกันอยู่ดีๆนะเจมยูโนไปเหี่ยวไปเหี่ยวพวกผมก็ย่างก่อน ก็ไม่เห็นกันตอนนี้ เดี๋ยวสิไปหาเขาประกาศหาอยู่เทิงตึกเนาะและน่าจะได้ <laughs> ประกาศหาเจมยูโน น่าจะไปประกาศหาเขานะเพราะว่าหลงกันไงท่านผู้ชม เฮ้ยพ่อแม่มันน่าจะให้ผมนะเพราะว่าเขาเขาเขาฝากกับผมไง ตอนนี้ก็หลงกัน คลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงแค่นี้นะเพราะว่าจะเลาะหาเจมยูโนหลงทาง อืม เห็นแล้ว หลงทางกันตั้งโดนดู โอ้อยากอยากคือไทยน้องแต่เว้ย โอ้มีแว่นใหม่นะเห็นไหมท่านผู้ชม โอ้หมวกใหม่อีกโอ้ดูหล่อเลยนะที่เจมยูโนกำลังเห็นกันนะกำลังพ่อกันเมื่อกี้นี้ก็หลงหลงทางกันเลาะหาเกือบตายเกือบไม่เห็นคุณไปหลงอยู่ไสมาฮะพวกผมไปเหี่ยวแวบเดียวคุณไปไส
ผมไปซื้อแว่นตา
ซื้ออะไร
แล้วผมก็นั่งลิ้นอยู่หนอง
กระเป๋าไม้ กระเป๋าไม้ เออจบแท้นะคลิปแบบนี้เออจบแท้ด้วยกระเป๋าใหม่ที่เจมยูโนก็เห็นแล้วต่อไปผมก็จะกลับบ้านกับทีมงานนะ เออ กระเป๋าใหม่ไปอยากใช้อยู่นอกอีก
ไปเนาะ
แน่
ถอยมาที่เสือเขาหลัง เปื่อนแล้วโอ้เห็นยังไงเนาะ
บ๊ายบายนะท่านผู้ชมมันบ่เปื้อนดอก